ครับขณะนี้นะครับ รถของพี่ต้อมกระชาย፸าใกล้จะถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง เอ่อใกล้ๆกับ บ้านลูกค้านะครับอีกสักพักหนึ่ง ก็จะถึงมือลูกค้านะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมแอ๊ะเบตงครับ ตอนนี้ ผมได้รถได้รับรถ จากพี่ต้อมกระชาย፸า งานให้สร้างสี่เดือนกว่าที่รอคอย ตอนนี้ได้รับรับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถูกใจมากครับ เยี่ยม
ครับ ถูกใจเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยว ให้พี่เขาไปลองรถอีกรอบหนึ่งครับ
ครับพี่ต้อมขอบคุณมากครับที่สร้างงานให้ผม ผมติดใจเดี๋ยวผม ส่งรถขึ้นไปอีกหนึ่งลำครับให้พี่ต้อม สร้างให้ผมต้องกับอยู่
คือคันนี้ครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
ครับ
นี่ครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้า เอ่ออยู่ที่จังหวัด ยะลานะครับอำเภอเบตงกำลังจะส่งไป ให้พี่ต้อม ที เค ดี อีกครั้งหนึ่งครับ